กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็เจอกับผมลุงอิฟอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมา Open Box นะครับผมสั่งการ์ดนะครับ ที่เขา unbox ไปแล้วนะครับ แล้วเขาเอามาตั้งขายในแอปช้อปปิ้งนะครับผมนี่ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับนี่นะครับผม ครั้งนี้ไม่ใช่กล่องสุ่มนะ ครั้งนี้ผมสั่งเลือกเป็นการ์ดนั้นใบนั้นใบนั้นมาเลยนะครับผมการ์ดใบแรกนะครับผมสั่งไป2ใบนะ ใบแรกก็เป็นการ์ดชิ้นส่วนเสื้อนักฟุตบอลนะครับผมโจฮาร์ทนะครับผมนี่เป็นรุ่น Select นะครับของ Panini ปี 2017-2018 นะครับนี่1ชิ้นนะครับผมนี่เป็น Player Worn ด้วยนะครับผมเป็น เสื้อที่ใส่ในฤดูกาลนั้นนะครับผมในแมตช์นั้นใน ถ้วยนั้นนะครับผมนี่ ตัวที่2นะครับก็เป็นการชิ้นส่วนเสื้อของกาเซโนเปเล่นะครับผม รันด้วยนะครับ 76/199 ใบในโลกนะครับผม X Factor Jumbo นะครับผมเป็นรุ่น Select นะครับผมปี 2017-18 ด้วยนะครับผมอันนี้ออกมาหลังนี้นะครับผมหลัง Select ธรรมดานะนี่เป็น Select X Factor นะครับผม Memorabilia Patch นะครับผม Panini นะครับผมน่าจะเป็น match worn ด้วยนะครับผมแต่เขาไม่ได้พิมพ์มานะโอเค <coughs> ครับผม ทำไมถึงสั่งมานะหนึ่งราคามันถูก2มีโปรลดนะครับผมแล้วก็ได้ส่งฟรีด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมโจฮาร์ทนะครับผมแขวนสตั๊ดนะครับจบฤดูกาลนี้แล้วก็จบยูโรนี้ก็แขวนสตั๊ดตามรอยโทนี่โครสนะครับผมที่จำได้ก็มีโทนี่โครสนะครับโจฮาร์ทนะครับผมแล้วก็ของสเปนอีก2คนนะครับที่อยู่แอตเลติก บิลเบานะครับกับแอตเลติโกมาดริดนะครับผม นะแล้วก็โจฮาร์ทแล้วก็กาเซโนเปเล่ด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะแขวนสตั๊ดนะครับหรือไม่ก็ย้ายไป เล่นในลีกรองแล้วนะครับผมจำไม่ได้นะมา นี่นะครับผมเผื่อจะเป็น limited นะมาเรามาแกะกัน มา บอกนะครับผมเดี๋ยวดูการ์ดนะครับโอ้แต่ร้านนี้เขาแพ็คมาอย่างดีนะครับผม ร้านนี้สั่งมา3ครั้งครั้งที่3เลยนะครับครั้งแรกก็จะเป็นนี้นะครับผม ครั้งที่2ก็จะเป็น2ใบชิ้นส่วนเสื้อกับลายเส้นของนี่นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับกล่องเล็กนะครับผม รอบนี้นะครับแพงกว่าทุกรอบนะครับผมสั่งมา2ชิ้นนะครับ443 บาทนะครับผมนี่นะครับผมก็แพ็คมาอย่างดีหมดแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับผม จะได้เลยนะครับผม ร้านนี้เขาใส่ใจมากเขาแพ็คมาแน่นหนานะครับผม นี่นะครับผมห่อ bubble มาอย่างดีเลยนะครับผมมาเรามาโอ้โห นี่นะครับผม นะครับผมโอเคนะครับ เสียดายผมอยากได้ซองนี้เพิ่มมาสักใบนะครับผมเอามาแยกใส่นะ อยากได้ซองเปล่าๆนะครับผมเรากันฝุ่นด้วยนะไม่เป็นไรครับผม ครับผม รู้สึกว่าซองมันหนากว่ารอบที่แล้วนะซองเฉพาะซองนี้นะมาเรามาแกะกันนะครับผม โอ้ซองหนานะซองหนามาก ซองใหญ่ด้วยเพราะว่าเป็นชิ้นส่วนเสื้อการ์ดมันหนานะผมว่า ใบแรกนะครับผมก็เป็น โจฮาร์โอ้เขาแถมการ์ดมาด้วยเดี๋ยวเรามาดูการ์ดแถมก่อนนะนี่การ์ดแถมนะครับผม เป็นพานินี่ปริซึมนะครับซาวเทมตันนะครับอเล็กเมกกาตี้นะครับผมนายทวารนะครับผม นี่นะครับผม เป็นใบ base ธรรมดานะดูการ22 21 22นะครับผมนี่ ใบที่2นะครับผมก็เป็นดอนวัสนะครับ2021 22เหมือนกันเป็นทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผม อาเดียนราบิ โอนะครับ ฟุตบอลโลกปี2022กาตาร์นะครับผมนี่ประมาณนี้นะ ผมมาทีเด็ดของเราคือนี่นะครับโจฮาร์ดนะครับผม select โจฮาร์ดนะครับนี่โอ้โหเป็นชิ้นส่วนเสื้อนะครับผมเป็น match worn ด้วย match worn ก็คือนักเตะใส่เล่นในนัดนั้นเลยนะครับผมนี่โอ้โห นี่คือโจฮาร์ดแต่เสียดายนะครับไม่ run number นะครับผมไม่ run นะ นี่นะครับผมโอ้โห นี่เป็น select นะครับผม อ๋อเป็น2016 2017นะครับนี่เห็นไหม เป็น select 2016 2017นะครับผมโจฮาร์ดทีมชาติอังกฤษนะครับเสื้อสีขาวนะครับผมนี่ สวยงามนะครับผม นี่นะครับด้านหลังก็เป็นพานินี่นะครับผมนี่โจฮาร์ด goalkeeper นะครับผมนี่ นะครับผม ประมาณนี้นะครับนี่ก็บอกรายละเอียดนะเดี๋ยวผมขอดู นะครับผมนี่ The enclosure player worn นะครับผม material is guaranteed by Panini อเมริกานะครับ .inc นะครับผมการันตีว่าเป็นชิ้นส่วนเสื้อที่นักเตะใช้ใส่จริงๆนะครับผมนี่ สวยสวยสวยนะครับ โอ้นี่ นะครับ สวยมากนะครับผม ครับผมใบแรก ก็เป็นโจฮาร์ดนะครับ นะครับผม ใบที่สองก็เป็น นี่นะครับผมการเซียโนเปเล่นะครับโอ้โหนี่มีรอยด้วยรอยแบบ เหมือนเป็นขีดเป็นขีดนะครับเป็นร่องขีดของเสื้อนะน่าจะเป็นแขนตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เบอร์9นะครับผมเป็น select นะครับผม Select Factor X Factor Memorial Memorabilia นะครับ อิตาลีนะครับผม นี่นะครับ run number ด้วยใบที่ 76/199 นะครับผมเป็น Prizm นะครับผมเป็น Select Prizm นะครับนี่ Select Prizm Refractor อะไรไม่รู้นะ นะครับนี่อิตาลีนะไม่รู้เป็น player worn หรือเปล่านะอ๋อเป็น player worn ด้วยนี่ยังไง เหมือนโจฮาร์ดนะครับ The enclosed set player worn material is guaranteed by Panini America Inc. นะครับเป็นปี 2017 นะครับ นะครับ 17 18 นะครับผมนี่ ส่วนนี้ 16 17 นะครับผมนี่ <coughs> นี่นะครับ เป็น player worn เหมือนกันนี่ player worn เห็นไหม player worn ส่วนนี้ก็เป็น player worn นี่นะครับผมโอ้โห สวยงามสวยงามนะครับโอ้โหสวยงามมาก โอ้ยแกะยากแกะยากนะครับ โอเค เล็บไปโดนนิดหนึ่งช่างมัน นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบนี้ดีกว่านี่นะครับผม โอ้โหนะครับผมสวยงาม สวยงามจริงๆนะครับนี่ คาสิโนเปเล่ นี่นะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็อุ้ยโอ้ติดติดติดวาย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  ดีนะครับไม่เอามือดันไปนะเอามือดันไปก็ เรียบร้อยเลยนะครับผมนี่ครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม2ชิ้นนะครับผม443 บาทนะครับผม ชิ้นนี้ตกประมาณ220 บาทหรือ215 บาทจะไม่ได้ตรงนี้280 บาทประมาณนะบวกลบนี่นะครับผมก็เป็นชิ้นส่วนเสื้อนะครับผม นี่ Select นะครับผม รุ่น 2016-17 กับรุ่น 2017-18 นะครับผมนี่นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube ไปด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ว้าวสวยสวยสวยนะครับนี่ ชิว